สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ OAT Present วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ EDC กัน EDC นะครับผมย่อมาจากคำว่า Everyday Carry หรือของใช้ของสะสมของเล่น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมที่อยู่ใกล้ตัวท่านที่ท่านสามารถหยิบจับมันมาใช้งานได้นะครับผมตัวอย่างเช่นนะครับ ไฟแช็กครับ ปากกาครับ หรือแม้แต่ลิปสติกนะครับผมที่เป็นรูปแบบของการหมุนนะครับ ก็เป็น EDC เช่นเดียวกันนะครับ มีดพกสปริงก็เป็นหนึ่งใน EDC นะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ EDC ในประเภทของกลไกโลหะนะครับผมซึ่งอยู่ตรงหน้าท่านนะครับผม EDC ในประเภทนี้นะครับผมก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับผมรูปแบบแรกนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำนะครับ จะเป็นในส่วนของสปินเนอร์เชื่อว่า spinner ทุกคนน่าจะเคยได้ยินหรืออาจจะเคยเห็นกันมาบ้างนะครับผมเพราะว่ารูปแบบนี้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก จะเป็น spinner ในรูปแบบของการหมุนนะครับ รูปแบบต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของ clicker จะเป็นรูปแบบของการกดนะครับ รูปแบบต่อไปนะครับผมจะเป็นรูปแบบของสไลเดอร์ จะเป็นรูปแบบของการเลื่อนนะครับ และจะมีรูปแบบของ all in one นะครับผมซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายในอันเดียวนะครับผม เช่น clicker slider และสามารถ spinner ได้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ EDC เป็นที่นิยมนะครับผมในกลุ่มของคนที่สะสมนะครับหรือว่าชื่นชอบในรูปแบบของเล่นที่เป็นกลไกหรือโลหะนะครับผมหรือว่า EDC ประเภทนี้นะครับ เนื่องจากว่า EDC ประเภทนี้นะครับผมสามารถเล่นได้หลากหลาย และมีกลไกในแต่ละอันที่ไม่เหมือนกันนะครับผมเหมาะกับการเล่นพกพาแล้วก็สามารถสะสมเอาไว้ดูได้ด้วยนะครับผม EDC เหมาะสมกับใครนะครับผมเหมาะกับคนที่ต้องการจะคลายวิตกกังวลนะครับผมสามารถพกพาแล้วก็เล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมเหมาะกับคนที่ต้องการจะฝึกทักษะนะครับผมหรือว่าสร้างสมาธิให้กับตนเองยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่อง OAT Present เรานำเสนอวิดีโอ short นะครับผมลงทุกวันนะครับผมในตอนเย็น และจะนำเสนอในรูปแบบของการพูดคุยที่เป็นวิดีโอรีวิวในทุกสุดสัปดาห์ ขอบคุณครับ